สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ค่ะ ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับคุณชัญญาภากรพัฒน์และดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ
ค่ะ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ คือที่ True Vision ช่อง 72 Speed Channel ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือ www.speedchannelthailand.com ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ต้องบอกว่าประเด็นร้อนแรงนี่ยกให้เรื่องโครงการรถคันแรกไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากที่หลายๆคนจับตามองนะคะว่ามติคณะรัฐมนตรีจะออกมาเป็นอย่างไรจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะคะตอนนี้ก็คือถึง31ธันวาคมแล้วนะคะไม่มีการเลื่อนออกไปยังมีประเด็นอื่นอีกน่าสนใจนะคะนั่นก็คือเรื่องของประเด็นรถป้ายแดง
ค่ะ
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าโครงการรถคันแรกของรัฐบาลเนี่ยทำให้ยอดจองรถป้ายแดงนะคะมีมากทีเดียวเลยนะคุณกวาง
ค่ะ
มีสูงมากถึงนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยมีถึง 50,000 คันทีเดียวนะคะทำให้ตอนนี้นั้นป้ายแดงเกิดภาวะขาดแคลนนะคะเพราะว่ารถค่ายรถต่างๆนั้นค่ะมีปัญหาเรื่องหมุนป้ายไม่ได้กันนะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตรองอธิบดีฝ่ายปฏิบัติการกรมการขนส่งทางบกได้บอกนะคะว่าขณะนี้นั้นมีรถใหม่เข้ามาจดทะเบียนเฉลี่ยประมาณ 50,000 คันต่อเดือนนะคะหรือประมาณ 5 หมวดอักษรจากปกติที่มีรถใหม่จดทะเบียนประมาณอยู่แค่ 20,000 คันเท่านั้นเองนะคะซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีรถจดทะเบียนเพิ่มขึ้นก็น่าจะมาจากนะคะนโยบายรถคันแรกของรัฐบาลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะที่ผ่านมานั้นกรมการขนส่งทางบกได้แจกจ่ายป้ายแดงแก่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์อย่างต่อเนื่องนะคะโดยจะพิจารณาให้เหมาะสมกับยอดขายที่เกิดขึ้นจริงอย่างเช่นนะคะขายได้ประมาณ 1,000 คันต่อเดือนก็จะได้รับการจัดสรรป้ายแดงประมาณ 60-70% จากจำนวนป้ายที่ยื่นขอเข้ามานะคะเพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายนั้นเร่งนำรถไปจดทะเบียนต่อกรมการขนส่งทางบกโดยเร็วค่ะสำหรับกรณีที่ป้ายแดงไม่เพียงพอนั้นนะคะส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากในช่วงนี้ค่ะมีผู้ซื้อรถใหม่เป็นจำนวนมากนะคะเพิ่มขึ้นประมาณ 15-20% ทีเดียวนะคะก็เลยส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายนั้นอาจจะมีปัญหาในการหมุนเวียนป้ายแดงเพื่อนำไปใช้กับรถใหม่นะคะซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นก็ถือเป็นความรับผิดชอบของตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ที่จะต้องเร่งดำเนินการนำรถใหม่ไปจดทะเบียนโดยเร็วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะกรมการขนส่งทางบกนะคะเขาได้สั่งจัดทำป้ายทะเบียนใหม่ของรถยนต์ทุกประเภทไปแล้วนะคะตอนนี้จัดทำไปแล้วถึง7ล้านแผ่นป้ายนะคะแล้วก็จะเริ่มส่งมอบประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ก็เลยมั่นใจว่าหลังจากนี้นั้นนะคะจะไม่มีปัญหาเรื่องป้ายทะเบียนใหม่ซึ่งเป็นป้ายแดงขาดแคลนอย่างแน่นอนนะคะซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากตัวแทนจำหน่ายแต่ละที่เนี่ย
ค่ะ
รีบดำเนินการนะเขาบอกว่าการขอป้ายทะเบียนที่ถูกต้องหรือป้ายขาวเนี่ย2วันเองนะคุณกวางก็ไม่มีปัญหาแล้วนะป้ายแดงขาดแคลนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของโครงการรถคันแรกนี่นะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้ประชาชนเนี่ยซื้อรถมากขึ้น อีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลดีก็คือธุรกิจสินเชื่อนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยกรุงศรีออโต้นะคะ
ค่ะ
ได้ออกมาเปิดเผยยอดสินเชื่อในครึ่งปีแรกนะคะ ว่าเติบโตขึ้นถึง20%ค่ะ โดยมียอดกว่า 61,000 ล้านบาทนะคะ เป็นผลจากการที่ตลาดรถยนต์อีโคคาร์ที่เติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยนายไพโรจน์ชื่นครุฑนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่กรุงศรีออโต้บริษัทอยุธยาแคปิตอลออโต้ลีสจำกัดนะคะบอกว่าผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรกนะคะของปี 55 ของกรุงศรีออโต้เติบโตสูงกว่าเป้าหมายในทุกด้าน และยังคงเป็นผู้นำตลาดธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ครบวงจร โดยมียอดสินเชื่อใหม่นะคะ 61,000 ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโตถึงร้อยละ 20 ค่ะ สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ 2 และถือเป็นความสำเร็จที่สามารถสร้างยอดสินเชื่อใหม่ได้มากกว่าเดือนละ 10,000 ล้านบาทโดยเฉลี่ยค่ะ โดยเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นนะคะ นอกจากจะการเป็นการนำนวัตกรรม IT มายกระดับบริการให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นแล้ว ยังมีปัจจัยสนับสนุนในด้านของความรวดเร็วของระบบอนุมัติสินเชื่อภายใน 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่เอกสารครบถ้วน ขณะที่เศรษฐกิจไทยก็มีอัตราการขยายตัวที่ดีด้วยค่ะทั้งนี้นะคะได้ส่งผลให้บรรดาค่ายรถยนต์ต่างพร้อมใจกันส่งรถรุ่นใหม่ออกสู่ตลาดค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์นั่งขนาดเล็กหรือว่า อีโคคาร์รวมถึงรถปิกอัพและโครงการรถยนต์คันแรกของรัฐบาล ได้ส่งผลให้ยอดสินเชื่อรวมของกรุงศรีออโต้เติบโตต่อเนื่องนะคะไปอยู่ที่ 171,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 24 ค่ะนอกจากนี้นะคะเพื่อการบริการสินเชื่อที่ง่ายและสะดวกขึ้น กรุงศรีออโต้นะคะยังได้เปิดสาขาที่ 42 ขึ้นในสถานีบริการน้ำมันปตท.รามอินทราค่ะ รวมถึงการนำเอาอุปกรณ์กรุงศรีออโต้คาร์ดรีดเดอร์นะคะที่สามารถประหยัดเวลาตั้งแต่ขั้นตอนการกรอกแบบฟอร์มจนไปถึงการใช้แอปพลิเคชันบนมือถือและแท็บเล็ตพกพาที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพการขาย และรวบรวมข้อมูลประกอบกับการอนุมัติสินเชื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะแหมเดี๋ยวนี้สินเชื่ออนุมัติกันได้เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะคนซื้อรถกันมากมายเลยตอนนี้
นั่นน่ะสิ ก็เป็นการสนับสนุนแต่ยังไงก็อย่าใช้เงินกันเพลินนะคะช่วยดูกำลังกระเป๋าของตัวเองนิดนึงนะคะว่ามีกำลังพอที่จะผ่อนรถกันได้หรือเปล่าด้วยนะคะเอาละค่ะไปอัปเดตเรื่องราวในเรื่องราวของกระทรวงพลังงานกันต่อดีกว่านะคะตอนนี้ค่ะกระทรวงพลังงานนะคะออกมานะคะบอกว่าจะออกบัตรเครดิตพลังงานรูปแบบใหม่นะคะให้กับคุณผู้ชมที่ขับตุ๊กๆหรือแม้แต่กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะงานนี้มีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยเพิ่มให้ถึง
ค่ะ ค่ะ
5,000 บาทนะคะโดยจะเริ่มในวันที่ 23 สิงหาคมนี้ค่ะ พลตำรวจโทวิเชียรโชติสุขโชติรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะประธานคณะทำงานดูแลบัตรเครดิตพลังงานก็ได้บอกนะคะว่ากระทรวงพลังงานนั้นเตรียมที่จะออกบัตรเครดิตพลังงานรูปแบบใหม่นะคะในเบื้องต้นเนี่ยกำหนดประเภทผู้มีสิทธิ์ใช้บัตรออกเป็น 3 กลุ่มหลักนะคะได้แก่รถแท็กซี่รถตุ๊กๆแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะคะโดยจะเริ่มในวันที่ 23 สิงหาคมนี้ค่ะ พร้อมทั้งจะมีการขยายวงเงินเครดิตนะคะจากเดิม 3,000 บาทให้เป็น 5,000 บาทนะคะเพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายในการเติมน้ำมัน NGV และ LPG โดยเป็นการเพิ่มประเภทของผู้ใช้บัตรให้มากขึ้นจากเดิมนะคะที่ออกให้กับผู้ขับขี่รถแท็กซี่ที่ใช้ NGV เท่านั้นเนื่องจากรัฐบาลก็มีนโยบายที่ต้องการที่จะช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับรถบริการสาธารณะอื่นๆด้วยนะคะซึ่งก็ไม่ได้เจาะจงจะต้องเป็นผู้ใช้ NGV อย่างเดียวค่ะยังรวมไปถึงรถที่ใช้น้ำมันแล้วก็ LPG ด้วยค่ะ โดยในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ จะเริ่มออกบัตรให้กับรถที่วิ่งในเขตกรุงเทพมหานครก่อนเลยนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 300,000 คัน หลังจากนั้นจะขยายไปในจังหวัดอื่นๆนะคะ โดยเงื่อนไขการสมัครบัตรเครดิตพลังงานก็จะคล้ายกับบัตรเครดิตพลังงานรุ่นแรกของรถแท็กซี่ NGV ซึ่งก็จะต้องมีใบขับขี่สาธารณะที่ถูกต้องนะคะ มีรายชื่อของตนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ โดยจะมีรายละเอียดของชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ชัดเจน เพื่อให้เกิดความสะดวกในการส่งเอกสารแล้วก็ติดตามชำระหนี้ในอนาคตด้วยค่ะ ในส่วนของปัญหาหนี้เสียของบัตรเครดิตพลังงานรุ่นแรกนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา 1 ชุด เพื่อทำหน้าที่แก้ปัญหาเนื่องจากว่าผู้ถือบัตรหลายรายยังเข้าใจผิดว่าวงเงินในบัตรนั้นเป็นเงินให้เปล่านะคะ ก็เลยไม่ยอมมาชำระหนี้ตามกำหนดค่ะคุณกวางนะคะ คิดว่าโอ้โหรัฐบาลให้ละ
อืม
3,000 บาทใช้กันเพลินเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการอธิบายให้เข้าใจแล้วก็ติดตามหนี้มาคืนกันต่อไปนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ ว่าบัตรเครดิตพลังงานแบบนี้เนี่ยคือให้วงเงินล่วงหน้าแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ฟรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณใช้ไปเท่าไหร่ก็ต้องไปเสียเงินด้วย
ต้อง นอกจากรถแท็กซี่ตอนนี้ตุ๊กๆแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเตรียมได้รับบัตร
นะคะ ใช่ค่ะ
สิทธิพลังงานนี้กันไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะพักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะทางด้านของ GM นะคะเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีค่ะไร้สายภายใต้ชื่อว่า Wi-Fi Direct ค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะกลับมาติดตามชมกันค่ะ